พามาชมครับ Dmax นะครับ เครื่อง Direct นะครับ นี่นะครับ งานเก็บห้องเครื่องนะครับ จากเรานะครับ วันนี้ก็ถือว่าเสร็จสิ้นกันไปอีกหนึ่งคันนะครับ ก็อยู่ในรูปแบบรถใช้งานนะครับ เปิดห้องเครื่องมาสวยๆนะครับ renovate ใหม่นะครับตรงนี้นะครับ ในอะไรบางส่วนแล้วก็จัดวางนะครับ ให้ดูออกแนว racing นะครับสไตล์ลัคกี้ของเรานะครับ ก็รูปแบบจะเป็นประมาณนี้นะครับ งานหลักๆของเราก็คือเก็บห้องเครื่องนะครับรายละเอียดตรงนี้ก็จะมีสีห้องเครื่องนะครับอถอดทั้งหมดนะครับ ปิดรูนะครับทำสีเก็บให้เนียนให้ดูเรียบร้อยนะครับ แล้วก็เก็บระบบสายไฟนะครับ แล้วก็มาขึ้นระบบจัดวางอุปกรณ์ใหม่นะครับก็จะใช้อุปกรณ์ต่างๆ นานาเป็นอของแต่งนะครับ หลากหลายชิ้นนะครับ แล้วก็หรือของเดิมนะครับออกมาทำความสะอาดชุบโครเมียมนะครับ ทำความสะอาดยิงทรายนะครับ ในส่วนต่างๆนะครับ แล้วก็เก็บสายแอร์นะครับ รายละเอียดสายน้ำมันอะไรเงี้ยครับ แล้วก็ซึ่งรถเครื่องยนต์รุ่นนี้นะครับ ก็จะมีอายุที่นานแล้วนะครับ แล้วก็ได้รื้อทำการเปลี่ยนชุดซีล O-ring ต่างๆนะครับ เราทำการ service ใหม่ให้ไปนะครับ หลักๆก็จะประมาณนี้นะครับ ก็จะได้รูปแบบออกมาสวยๆ ประมาณนี้นะครับ ก็ต้องบอกว่า จากห้องเครื่องโทรมๆนะครับ เราจัดให้ใหม่กลายเป็นห้องเครื่องซิ่งอีกหนึ่งคันนะครับ แล้วก็ การขึ้นสายไฟใหม่ครั้งนี้นะครับ เราย้าย เอ บี เอส มาไว้ตำแหน่งนี้นะครับ ปกติแล้วนะครับ Dmax เก่า เอ บี เอส จะอยู่ทางด้านขวามือผมนะครับ ทางด้านซ้ายของรถนะครับ แต่เราทำการย้ายมาไว้ฝั่งนี้นะครับ ให้มันดูเรียบร้อยนะครับ ให้มันดูเรียบร้อย จริงๆก็ได้ทั้งสองฝั่ง แต่ผมรู้สึกว่าไว้ฝั่งนี้การเดินสายเดินอะไรมันจะประหยัดมากกว่า แต่ก็จะมาแพงการการเก็บสายไฟแทนนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เน้นในในความเรียบร้อยลงตัวสวยๆนะครับ เพื่อนๆดูเป็นตัวอย่างเป็นแนวทางได้นะครับ ในการจัดวางเก็บห้องเครื่องนะครับ อะไร ต่างๆนานาก็จะประมาณนี้นะครับ นี่นี่ส่งกันไปอีกหนึ่งคันครับงานห้องเครื่องนะครับ จากลัคกี้ของเรานะครับ เน้น ใช้งานนะครับ ดูแลรักษาง่ายนะครับสวยๆเปิดโชว์สำหรับไว้ออกงานออกโชว์ร่วมสนุกกับกิจกรรมต่างๆได้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ฝากกันไว้สำหรับงานห้องเครื่องลัคกี้ของเรานะครับ